Hello what's up guys อยู่กับผม TX Bon Ball เปิดตัวแบบเดิมๆกับวิธีการเดิมๆนะฮะ เบื่อกันหรือยังกับ Modern Warship เดี๋ยวไปเจอกัน Arena Breakout เอาไม่ใช่ <laughs> นะก็อันนี้นะครับก็วันนี้ได้ DDGX เนี่ย คืออยากทำให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเรือฟรีเขาบอกเรือฟรีอยู่ไม่ได้สายฟรีอยู่ไม่ได้ในเกมเนี่ยเล่นไม่ได้นะสายฟรีเนี่ยนะผมจะเล่นให้ดูว่า DDGX เนี่ยถ้าใช้ฝีมือเล่นเนี่ยสายฟรีจะรอดหรือไม่รอดนะจะมีแค่ไม่ฟรีอย่างเดียวนะฮะ ก็คือเจ้าฮอมาริน HM2 แต่จริงๆมันก็สายฟรีนั่นแหละ เพราะว่าฮอมารินมันแจกปะวะ หรือมันไม่ได้แจกวะ มันต้องแจกดิไม่แจกผมจะได้มาได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องจำได้ว่ามันน่าจะแจกกับภารกิจคราวที่แล้วนะที่ผมได้มา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็แค่ไปซื้ออาร์ตคอยมาก็ได้ฮะ เอาขายเรือ BP สักลำหนึ่งแล้วไปซื้อมานะ โอเค อาวุธที่ผมใช้ต้องเป็น YJ12A นะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็น Red Shark หรือไม่ก็เนี่ยแหละจะใช้อยู่ประมาณ 2 อันนี้นะฮะ อีกอันนึงผมจะทดสอบไฮคอกับ DDGX ที่มี 3 burst เนี่ย มันจะรอดไหมเรามาดูกัน ปืนใหญ่ผมใช้เป็นโมนาด155 มม นะ แล้วก็ตอร์ปิโดผมใช้เป็น Black Shark นะฮะ Black Shark เนี่ยที่มีความเร็วสูงแล้วก็ damage แรง เฮลิคอปเตอร์ผมใช้เป็นมารินนะฮะ HM2 ของอังกฤษใช้อันนี้ เพราะว่าเจ้านี่มีตอร์ปิโดที่แรง autogun ผมใช้สลับ HPJ 17 กับมารินนะฮะ แล้วแต่อารมณ์ ส่วน AA 3 ป้อมผมใช้เป็นกาปัน และ 2 ป้อมผมใช้เป็น Type 730 เพื่อสลับ damage กันระยะใกล้ระยะไกลนะฮะ เรามาดูกันว่าผมจะใช้ DDGX เนี่ย จมคนได้กี่ลำนะ ไปดูกันฮะ ไปกันก่อนไปฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ด้วยนะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ฝั่งนี้ไม่มี อ้าว โดนด้วยโหกูแม่นเกิน กูแม่นเกินโอ้โหยิงโดนด้วย เกิน ผมก็แม่นเกิน โอ้รอดตายด้วยว่ะ โอ้เจ๋ง แฮมมี่ ไปเลยไปเลยอยู่ใกล้ผม ผมก็แม่นเกิน ผมก็แม่นเกิน ยิงไปดิอ้าว flare แล้วด้วย นี่ไง นี่ไง แล้วผมก็แม่นเกินด้วยดิ แล้วผมก็ใส่ไง แล้วผมก็ใส่ไง ใส่ไปดิเป็นแสนไปดิ แล้วผมไม่เอาไง ผมไม่เก็บไงละคารัมสุดท้ายอ่ะ แล้วผมก็ใส่ไง แล้วผมก็ยิง แล้วผมก็ใส่ แล้วผมก็ยิงไปอีกไง ยิงผมไม่ได้ไง เพราะว่าผมเนียนไง ผมแจ่มไง ความแข็งแกร่งของผมมันเป็นที่หนึ่งไง เออลิลงลิเลนผมยิงเสียหมดอ่ะ จริง 155 มม ของผมก็ไม่ใช่ของเล่นนะเฮ้ย อยากจะวัดก็เดินหน้ามันเลย นั่นแหละเดินมาเลย ยิงฉันได้ไหมยิงฉันได้ก็ยิงมา แต่ฉันยิงนายได้นะ อุ้ย กูเดินเรืออะไรของกูเนี่ย ไรเดอร์เป็นงาน ไรเดอร์ไม่เป็นงานเราโย ฉันคนนี้จะเป็น missile ให้นายเอง นะ ฉันจะเป็น missile ให้นายเองนะ ก็เปิดปิดไมค์ยังไงก็ไม่รู้นะ ยิงฉันบ้างสิ ฉันก็เป็นงานนะอีกสองลำมันอยู่ไหนวะ มันไม่ยิงเหรอวะ มันอยู่แท่นเหรออุ้ย ไม่ทัน ฉันไม่โดนยิงมายิงมายิงมาเก็บ missile รอฉันเก็บ missile รอนายคนเดียวเลย สวัสดีครับยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย ไม่ยิงผมเลยอ่ะ เอา155 มม.ไปแดก แหมมันหลบทัน155 มม.ไปแดก นายเป็นงานเราก็เป็นงานนะโถนายจะยิงเราเราก็ไม่ให้ยิงหรอก เราก็ไม่ใช่เล่นๆเราก็โหดเหมือนกัน เราล่อนายเลยเนี่ยนายช่วยยิงเราหน่อยแล้วอีกสองลำมันไปไหนของมันวะ แต่ก็เบื่อเหมือนกันเนี่ยอะยิงมา ไม่ยิงไง มาหน่อยดิ ข้ามไปข้ามมานายไม่ยิงเราลิเลน ไปเลนยิงเราหน่อยไลเลน อีกสองลำมัน stealth เหรอ เป็น cruiser stealth เหรอ นั่นไงฉันเจอนายแล้ววัยรุ่น โอ้ยโอ้ยเสียวแวบ เสียวแวบ เสียวแวบเลย ถอยถอยได้ได้ได้ เฮ้ยโอ้โหเฉียวโอ้โหเฉียว เล็งเล็งแล้วยิงเล็งแล้วยิง อุ้ยมันเป็นงานอุ้ยเข้าหน้าพอดีดิ ใครจะอยู่หรือใครจะไปมาดูกัน เนี่ยมันไม่สปอตตรงเนี้ยมันก็ไม่เห็นไง ฉันให้นายคนเดียวเลยตอร์ปิโดฉัน โอ้เหนื่อย ฉันว่านะ ฉันต้อง spot นายแล้วแหละ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้เรือที่มันอยู่ไกลฟรีเลย เช็คอุปกรณ์ดิเหลือเยอะไหม มีความอยากได้ฉันแหละ โยยิงติดผมทำไม โถ่เอ้ยลิเลนจะตายอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่โกทำไมไม่ยิงข้างหน้าโถ่ โอ้โหไอ้นี่ก็ขวางอีกอ่ะ ลิเลนมาอย่างงี้ลิเลนมาอย่างงี้ ยิงต่อไป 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 ต้องเข้าบ้างแหละ เสร็จ หายหนึ่ง มันต้องแบบนี้ ส่วนอีกสองลำอ่ะ สู้เราไม่ได้นะเมจมันน้อยกว่า เฮ้ย ใจเย็น พี่โอเค ใจเย็นคำดาวคำดาว คำดาว เฮ้ย ไอ้แคมดาววะกูพิมพ์ผิดไอ้สัสกูคำดาวแล้ว คำดาวเฉยเลยเอาดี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  กูว่ามันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรอยิงมันเลย ยิงเช็คก่อน อ๋อนี่ ล็อกไปเลย มันเห็นเฮลิคอปเตอร์อยู่แถวนั้น อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ แตก เป็นไง เป็นไง เหลืออีกนิดนึงอ่ะไปจัดการซะลูก สวัสดีนะ แม่เขาหากันให้ควักเนี่ย นะ เขาหากันให้ควัก เขาตามหากันให้ควัก หาตัวยากเหลือกล้ำเหลือเกินนะวัยรุ่น ไม่มันต้องเล่นแบบมีเทคนิคมีเทคนิคอย่างนี้มันต้องเล่นแบบมีเทคนิคอย่างนี้เป็นไงล่ะ ของจริงนะพี่โยการ์ดโกยิงมันเลยมันแฟร์ไม่ได้ไง <laughs> ไอ้นั่น1,800,000เพราะว่าไอ้นี่นะฮะแอบหลอยอยู่ข้างหลังนะฮะแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ให้เราเพราะว่าทีมสนับสนุนเราเฟี้ยวอ่ะนะครับ เดินซ้ายเลย เอาปาปาปาก็ มาว่ะโอ้โหแล้วเจอพี่เข้าไปให้เจอเข้าไปอย่างนี้แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วยิงเข้าไป หลอกไป130,000ต่อไป170,000ยิงเข้าไป200,000อัดหน้าไปทีนึงต่อด้วย ไฮคอ155มอเรียบร้อยแล้วมีคนที่2เข้ามาการ์ดโกเรายิง missile หลอกไปแล้วมัน flare แล้วปล่อยกันไงไฮคอยิงออกไปแล้วไง Red Shark ยิงออกไป missile หลอกไปหนึ่งทีโอ้โหเราหายเราไต่ไปฮะ ทุกอย่างที่เรามีเรียบร้อยครับโอ้โหเราโดนชิบหายไววอดเลย โอ้เป็นล้าน missile เป็นล้าน และข้างหลังข้างหลังนั่นมีเจอศัตรูแล้วฮะ เรากำลังจะโผล่หน้าไป ช่วยคนจีน เฮลเฮลเฮล เฮลเฮล เฮลเฮลแล้วไงปีเตอร์แล้วไงปีเตอร์แล้วไงปีเตอร์ปีเตอร์แล้วไงไฮคอไปดิไฮคอแล้วไง ใส่ไปอีกใส่ไปอีก ยิงแล้ว flare ด้วย แล้ว flare แล้ว flare แล้วหลอก flare แล้วไฮคอแล้วก็ยังไง Black Shark แล้วก็ Red Shark โอ้โห Super Shark โอ้โหเรียบร้อยฮะ เสร็จตึงไหมล่ะ เกือบขิด ข้างหลังประจันบานเขาเหมือนเขาอยากเล่นกับเราเว้ยเราไม่เอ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 า เราไม่เล่นกับแมสซา ไปเล่นกับ CV ข้างหน้าดีกว่า แล้วพี่โยเขาไม่ปล่อยฮอวะเอาเขาปล่อยไปแล้วฮะเอ้ยกูต้องฮอแล้วแหละ พี่โย spot แล้ว ถึงไหมไม่ถึงอีก ไม่ได้กราบบอกเลยไม่ได้กราบเรียบร้อย โอ้ไกลเกินฮะเราไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยง แต่แมสซาจะเข้าข้างหลังได้ วันนั้นเตรียมตัว wait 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 two two ระวังโดนแมสซาเข้าข้างหลังนะเนี่ย โอเคแมสซาอยู่ข้างหลังนู่น อ๋อ แมสซา backstab ไอ้ห่าแมสซา backstab แมสซา backstab แมสซา backstab ยิงชัก โอ้พี่โยของฉันมันคือของฉันพี่โยใจเย็น เรือลำนี้มันคือของฉัน มาเสร็จฉันละนายต้องเป็นของฉันเท่านั้นเสร็จฉัน อดแดก แมสซาก็ backstab เรานะฮะเราก็สัตว์ไป backstab เราต้อง backstab กลับ แมสซาหนีไปแล้ว เดี๋ยวช่วยเลี้ยว ไป ยิง โดนเราไปฮะโอ้โหหายเลยตัวตึงพระนครครับ DDGX โอ้ my god low level เดินขวาเลย spot เลย ยิงรอเลยเนี่ย เบ๊ไม่โดนอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้ามันเดินเรือนะไม่โดน งั้นก็แปลว่าไม่เดินเรือถ้าอยู่แถวนี้ สปอตไลท์ เอาซอสชิปหวัดดี หนีไปไหนทิศ เบ๊ะเขาให้ เกือบตาย เล่นอ้วกเกือบตาย พอก่อน มีคนจ้องจะเล่นฉันอยู่ ฉันต้องใจเย็นๆก่อนนะ ฉันโดนเล่นขนาดนี้ฉันขนาบข้างเลย ฉันรอเลือดเลย ว้า ฉันรออะไรล่ะฉันก็ฆ่ามันไง ความรุนแรงของฉันใช่ธรรมดาหารู้ไหม อยากจะจัดการฉันละสิ มันยังเร็วไปสำหรับพวกนาย อ่ะฉันจะไม่ ฉันจะจัดการนายเองล่ะวัยรุ่น แต่ฉันไม่ว่างน่ะ ฉันขอแอบก่อนแล้วกันนะ ฉันรู้สึกพยานอันตรายกำลังเข้ามาข้างหลัง อย่างช้าๆคืบคลานค่อยๆคืบคลานเข้ามา เฮ้ยเราจะชนทำไมล่ะไอ้จีน เฮ้ย spot ก็ไม่ spot ฉันต้องไป spot เองใช่ไหม อ้าว CV มันแตกแล้วนี่ แปลว่าข้างหน้านั้นคือพยานอันตรายเจ้า เอ้าฉันเสียปืนใหญ่155 มม.ไป เอาไปแดก แล้วฉันก็ยิงปืนใหญ่เก็บท้ายแล้วฉันก็ flare แล้วฉันก็กดของหนักลงไป อีกทีนึง แล้วฉัน flare ดิ ฉันเหมือนฉันจะตายเพราะอะไร เพราะตอร์ปิโดใช่หรือไม่ โอ้ my god ฉันจะเดินเรือคู่กับนายฉันไม่ยอมตายคนเดียวหรอก ฉันไม่ยอมตายเด็ดขาด นายเดินฉันก็เดินนายไม่เดินฉันก็ไม่เดิน ฉันจะต้องประกบคู่กับนายฉันถึงจะรอด พี่โยเขาเป็นอะไรอ่ะเขาทำไมเขาถึงพูดคำหยาบขนาดนั้นเขาเมาเบียร์ใช่ไหม <laughs> บอกมาซะดีๆว่าพี่โยเมาเบียร์เราจะได้ให้อภัยได้ คือถ้าเขาเดินเรือฉันก็จะเดินเรือถ้าเขาไม่เดินเรือฉันก็ไม่เดินเรือ ฉันพูดแล้วว่าฉันจะไม่เดินเรือ ฉันพูดแล้วว่าฉันจะไม่เดินฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่เดินไง รอฉันด้วยสิวัยรุ่นเอาตอร์ปิโดไปแดก ฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่ฆ่านายนะตราบใดที่นายเนี่ยไม่ทำร้ายฉัน แต่มันได้จบลงแล้วข้อตกลงของเรา เราได้ทำการจัดการนายด้วยวิธีของเราเองละกันนะ นายจะได้ไปอยู่กับ พรรคพวกของนายในใต้มหาสมุทร นั่นแหละเพื่อนรับต้องติงไป นั่นแหละเพื่อนรับส้นตีนไป นั่นแหละเพื่อน เพื่อนรับส้นตีนจะตายแล้วเราไปช่วย เราช่วยมันหน่อยดีกว่า โอเคเพื่อนรับส้นตีนไปเกือบแตก โอ้โหด่านนี้อีกแล้วอ่ะเจอ nemesis ครับ เจอ nemesis อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย อ่ะเราก็มีนี่เรามีไคลิน
เนี่ยผมโดนคุณบอลป้ายยา
ฝั่งเรา อะไรอ่ะ
หมดเลยทุกคลิป โดนป้ายยาตลอดเลย
อ๋อ
เอานะครับเบกาลอสมานะข้างนี้
มาครับ
เดี๋ยวผมอาจจะต้องซ้ำเบกาลอส
โอ้โห ซ้ายซ้ายดีกว่า ซ้ายชิลอยู่
ครับเดี๋ยวผมไปซ้าย ขวามาสามแล้ว
อ้าวกูจะคอปเด็กใหม่เลยวะเนี่ยนั่นไง
ไปก่อนไป
น่าสงสารเด็กใหม่ <laughs> เฮ้ยขวาโอ้โหขวายิงผมฟรีการ์ดโก
บอลต้องเก็บทางซ้ายแล้วล่ะครับหนึ่งลำ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมต้องเดินเพราะตอนนี้กำลังยับเลยคนนั้นน่าจะตายแล้วแหละ
โอ้โห ปืนคู่เล่นแรงเหมือนกัน ขวาซ้ายเรียบร้อยฮะเดี๋ยวกำลังกลับไปที่เบลโกลอสเบลโกลอสกำลังไปขวา
ตอนนี้ผม ต้องหนี
ผมยิง missile ไฮคอไปแล้ว
ครับเดี๋ยวต้องหนีก่อนเดี๋ยว
เบลโกลอส เหมือนมีเรือเปรี้ยวตรงกลาง เวียดนาม
ใช่ครับคงจะต้องเก็บ
กัดโก
เวียดนามล่ะ
อ่ะ ไปซะแล้ว
ไม่ต้องรอ
โอ้โห เฮ้ยเบลโกลอสเป้าหมายมาถึงแล้ว
ใช่ครับ ผมคงต้องหนีครับ
เบลโกลอสก่อนเบล ผมต้องปล่อยฮอแล้ว
ได้ครับ
เบลโกลอสมันต่อแรงเกิน
เราอาจจะต้องไปเสียสมาธิ
ผมต้องเอาตัวแรกว่ะ โอ้โหชุดแรงมาก
รีบหนีครับหนีครับคุณบอลหนีดีกว่า
ผมล่ออยู่โอ้โหเบลโกลอส
หนีก่อนหนีก่อน
ลูกนี้ผมต้องหนีวะ
ก่อนหนีก่อนเหยียบ
ลูกนี้แรงจัด
ต้องหนีครับต้องหนี
โอเคครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไป
ฟริเกตกำลังมาครับ การ์ดโกเขาอยากได้ผม เขายิงเล่นแล้วผมละ เหลือ 30,000 โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย
คุณบอลลงลงก่อน ไม
มาฮะ
่ เดี๋ยวผมคงต้องเอาไว้นี่ก่อน
ผมชอบ ล่อผมชอบล่อผมชอบล่อ เอาไปแดกอุ้ยมันกด
ไม่เอายาวคนดังมา
flare พอดี สวยครับ เจ็บได้ ผมเลย <laughs> มันหิวอะ เวลาคนหิวมันเป็นอย่างนี้แหละ
เอ้ยโหหลงทิศหลงทิศตอนนี้ เบกาลอสไปแล้วอ้าวตอนนี้ยังและ
มาฮะ ตำนาน ยืนให้ผมยิงฟรีอยู่
ผมว่าตำนานคงต้องเก็บไว้เชือดทีหลังดีกว่า
จอดเรือให้ ผมล้อมอยู่ล้อมอยู่
เออโอ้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  ผมมาเร็วไปหน่อย
ผมไปชนตัวไม่ได้
เดี๋ยวครับนั่นแหละครับจานเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วครับ
โอ้โหสบายแล้วกัดโก
ผมว่าเราควรจะทรมานน้องเขาหน่อยไหม เพราะน้องเขาเมื่อกี้เปรี้ยวน่า
ได้ฮะได้เรายิง missile กันทีละลูกดีกว่า เดี๋ยวผมกันให้
เมื่อกี้ผมเห็นเขาดูแล้วเขา
เอายิงเลยฮะยิงตามสบายเลยเราจะทรมานเขาหน่อย
เมื่อกี้เนี่ยผมสารภาพเลยนะที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเล่นแพ้เพราะผมมัวแต่จะอัดคลิปหาปุ่มไม่เจอเลยเนี่ย นานๆที
<laughs> ผมก็เดินเปรี้ยวไปข้างหน้าคนเดียวเลย
นานทีจะเจอกับคน ถึงเวลาของคุณแล้วเมื่อกี้เปรี้ยวเหลือเกิน นี่แน่ เธอนี่เปรี้ยวจริง
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
ๆ คนนั้นเขาพิมพ์ว่าไงอ่ะ เอาให้เตาเอาให้จม นี่จ๊ะเอ๋
ลอรี่
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แต่ช้าจะช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โหแต่นี่ ทรมานทรมาน
<laughs>
โหแต่ตัวนี้คือ AA เขาคือโหดร้ายมาก
ใช่ใช่ ถ้าโดนนะถ้าโดนเต็มเต็มแรงมาก
เขาโดนจริง แล้วผมใช้นะผมก็ใจนี่
เพราะฉะนั้นเวลายิงผมแนะนำยิงระยะไกลเท่านั้นนะกอดคอบอย่าไปอยู่ใกล้มันเลย
ใช่ครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลย ตอนนี้ผมว่าน้องคนนั้นเขากำลังแบบว่า ไม่รู้จะไปทางไหนดี
มันก็แบบเฮ้ย
ออกก็ไม่ได้ถอยก็ไม่
เฮ้ยดูดิ2-1เอากูไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนได้เราเลี้ยงเอาไว้
เวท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  คำดาวคำดาว
แต่ AA แรงมากเลย วิ่งเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
เอาเลยไหมฮะ เครื่องบินใกล้จบยังฮะเดี๋ยว
เอาเลยดีกว่าครับ เขา หมดแล้วเขาหมดเครื่องบินหมดแล้ว
อ๋อ
ผมไม่เน้นคิวนะผมเน้น
มีเครื่องบินไหมฮะมีเครื่องบินไหมฮะ
ได้เล่นด้วยจบ ผมเหลืออีกตัวเดียวเหลือลำเดียวตอนนี้
มา
ไปแล้วผมจะไปนู่นแล้วเดี๋ยวผมไปตีวงไกลก่อน เดี๋ยวผมไปป้อนให้น้องเขาทดสอบ
เลือดเขาเยอะกว่าผมนะเพราะฉะนั้นต้องสนับสนุนผมหน่อย
ไม่ตอนนี้คือผมเนี่ยโดน AA เขานี่แบบมันขนาดระยะไกลมันโดนแบบ
เฮ้ย
ไม่หาเนี่ย
ใกล้ยังครับ
คุณบอลระวัง มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมชาร์จอยู่ เพราะว่าไอ้นี่มันก็โหดฮะ
มัน ผมชอบโบฟอสมากเลย
โอเค เกือบขิด <laughs> เกือบขิด
ไม่
นี่ก็คือเรือโปลิปในเกม Modern Warship ใครชอบก็ไปลองทดสอบกันนะว่าความโหดมันเป็นยังไง เจ้าเรือลำนี้ผมจำไม่ได้ 67 ล้าน5แสนมั้งราคานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าอนุภาคมันก็ยังโหดอยู่ถ้าคนเล่นเป็น และก็ใช้ฝีมือหน่อยๆ missile ที่เล่นก็เป็น missile สายฟรีหมดเลย และต่อสายฟรีสายฟรีหมดเลย ไม่มีข้ออ้างสำหรับคนที่บอกว่าสายฟรีอยู่ไม่รอดนะ เลิกอ้างได้แล้วนะฮะโตๆกันแล้ว สายฟรีก็เล่นเทพได้ถ้ามีฝีมือนะจ๊ะ เอาวันนี้ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบายทุกคน โชคดี เจอปืนครับ สวัสดีครับ